พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่53เรื่อง คู่อัครสาวิกา พระเขมาเถรี ในอดีตการครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่าประทุมมุตระ พระเขมาเถรีบังเกิดเป็นทาสีในกรุงหังสวดี วันหนึ่ง นางได้พบพระสุชาตเถระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น กำลังเที่ยวบิณฑบาต จึงถวายทานด้วยขนมต้ม3ก้อน แล้วตั้งความปรารถนาว่า ขอดิฉัน พึงมีปัญญามากเหมือนท่าน ในพุทธบาทการอนาคตด้วยเถิด นางเป็นผู้ไม่ประมาทในกุศลกรรมตลอดชีวิตท่องเที่ยวอยู่ระหว่างเทวดาและมนุษย์แสนกับ ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นางถือปฏิสนธิในพระราชนิเวศของพระเจ้ากิกิ เป็นพระธิดาอยู่ระหว่างพระพี่น้องนาง7พระองค์ ทรงประพฤติกุมารีพรหมจรรย์ อยู่ในพระราชนิเวศ 20,000 ปี ร่วมกับพระพี่น้องนางเหล่านั้น สร้างมณฑปที่ประทับถวายพระทศพล พระนางเวียนว่ายอยู่ในระหว่างเทวดาและมนุษย์พุทธันดรหนึ่ง ในพุทธบาทการนี้ ถือปฏิสนธิ ในราชสกุลกรุงสาคระแคว้นมัททะ พระประยุรญาตเฉลิมพระนามของพระนางว่าเขมา พระนางมีพระชวีวันเลื่อมเรื่อดั่งน้ำทอง ครั้นเจริญพระชันษาก็เสด็จไปอยู่ในพระราชนิเวศเป็นพระเทวีของพระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งแคว้นมคธ เมื่อพระตถาคตประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ พระนางทรงสดับว่าพระองค์ทรงแสดงโทษในรูปเพราะพระนางเป็นผู้มัวเมาในรูปโฉม จึงไม่กล้าเข้าไปเฝ้าพระทศพล ด้วยเกรงว่า พระบรมศาสดาจะทรงแสดงโทษในรูปโฉมของพระนาง พระราชาพิมพิสารมีพระดำริว่า เราเป็นอัครอุปถากของพระบรมศาสดา แต่พระเทวีของอริยสาวกเช่นเรา ยังไม่เคยเข้าเฝ้าพระทศพล ข้อนี้เราไม่ชอบใจเลย จึงทรงให้เหล่ากวีประพันธ์ความงดงามของพระเวฬุวันราชอุทยาน รับสั่งว่า พวกท่านจงพรรณนาความให้พระนางได้ยิน พระนางสดับคำพรรณนาความงดงามของพระราชอุทยานแล้ว มีพระประสงค์จะเสด็จจึงกราบทูลขออนุญาต พระราชาทรงอนุญาตแต่มีข้อแม้ว่าหากไปแล้วไม่เฝ้าพระบรมศาสดาก็จะได้กลับมา พระนางไม่ได้รับคำ พระราชาตรัสสั่งเหล่าบุรุษที่ตามเสด็จว่าหากพระเทวีไม่ยอมเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาพวกท่านจงใช้ราชอำนาจแสดงแก่พระนาง พระนางเขมาเสด็จชมพระราชทยานถึงกึ่งวัน ยังไม่ได้เข้าไปเฝ้าพระทศพล ครั้นในตอนบ่ายได้เวลาที่จะเสด็จกลับ เหล่าราชบุรุษจึงนำพระนางเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังเวฬุวันวิหาร ทั้งที่พระนางไม่พอพระทัยเลยพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นพระนางกำลังเสด็จมา จึงเนรมิตเทพอัปสรนางหนึ่งยืนถวายงานพัดอยู่ พระนางเขมาเทวีเห็นสตรีนั้นแล้วดำริว่าสตรีนี้ช่างงดงามดังเทพอัปสร เราแม้ชื่อว่างามก็ยังไม่ควรคู่เลยแม้แต่น้อย เพราะเหตุไรเราจึงเป็นผู้มัวเมาในความงามของตน พระนางได้ถือเอานิมิตนั้นยืนทอดพระเนตรพิจารณาสตรีนั้นอยู่ด้วยกำลังอธิษฐานของพระตถาคต ทันใดนั้นสตรีนั้นก็ล่วงประถมวัย ตั้งอยู่ในมัชฌิมวัยแล้วก็ล่วงมัชฌิมวัย ตั้งอยู่ในปัจฉิมวัย สตรีนั้นกลายเป็นผู้มีหนังเหี่ยวย่นผมงอกฟันหัก แล้วล้มกลิ้งลงพร้อมกับพัดที่ถืออยู่เหมือนหนึ่งกระทำกาละแล้วพระนางเขมาเทวีทอดพระเนตรเห็นดังนั้นด้วยความที่พระนางเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยบุพเหตุคือ ทรงบำเพ็ญบารมีไว้จึงเกิดความดำริว่า สรีระงดงามป่านนี้ยังถึงความวิบัติเช่นนี้ได้ แม้สรีระของเราก็จักมีคติอย่างนี้เช่นกัน พระบรมศาสดาทรงทราบความดำริของพระนางจึงตรัสพระคาถาว่า ชนเหล่าใดถูกราคะย้อมแล้ว ย่อมตกไปตามกระแสเหมือนแมงมุมตกไปตามใยข่ายที่ตนทำไว้ ชนเหล่าใด ตัดกระแสราคะได้แล้ว ไม่มีเยื่อใย ย่อมละจากกามสุขแล้วออกบวช ครั้นจบพระคาถา พระนางก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ทั้งที่กำลังยืนอยู่ ธรรมดาว่าผู้อยู่ครองเรือนเมื่อบรรลุพระอรหันต์จักต้องนิพพาน หรือมิฉะนั้นก็บวชเสียในวันนั้นพระนางทราบว่าอายุสังขารของพระนางยังเป็นไปได้จึงดำริว่า เราจะให้พระราชาอนุญาตการบวชแล้วเสด็จกลับพระราชนิเวศ ครั้นไปถึง ก็ไม่ได้ถวายบังคมพระราชาอย่างเคยประทับยืนนิ่งอยู่ พระราชาทรงทราบอาการว่าพระนางคงจักบรรลุอริยธรรมแล้วจึงตรัสถามว่า เสด็จเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วหรือพระนางทูลว่า พระมหาราชเจ้า พระทศพล ยังทรงให้หม่อมฉันเห็นแจ้งแล้วด้วยดี ขอพระองค์โปรดอนุญาตการบรรพชาให้แก่หม่อมฉันเถิด พระราชาทรงอนุญาตแล้วนำพระนางไปยังสำนักภิกษุณี ทรงผนวดณสำนักภิกษุณีนั้น ความที่พระเขมาเถรีมีปัญญามาก จึงได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่อยู่ในเพศคฤหัสถ์ ต่อมาภายหลัง ขณะที่พระบรมศาสดาประทับณพระวิหารเชตวัน ทรงสถาปนาพระเขมาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้มีปัญญามาก